ช่วงนี้วาจาหวานหูจะได้มีคู่ จะมีโอกาสจีบติด มีโอกาสแล้วก็มีสิทธิ์ที่คุณจะได้พิชิตใจใครบางคนได้อย่างสมหวัง และที่สำคัญต้องบอกเลยว่าดวงชะตาการเงินการทองค่อนข้างมีพลัง มีโอกาสร่ำรวย มีโอกาสเด่นดัง มีโอกาสโชคดี โอ้ นะ Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าดวงชะตาของคุณสัมพันธ์กับดาวพุธที่จะย้ายราศีวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาเวลาดี ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาที จากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์กินระยะเวลาไปจนถึง สิบเอ็ด กันยาต้องบอกเลยว่าช่วงเวลานี้วาจาศักดิ์สิทธิ์วาจาทรงเสน่ห์วาจาหวานหอมนะทำให้มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณนะจะได้ดมดอมนะในเรื่องของความหอมนะในเรื่องของเงินของทองในช่วงเวลานี้นะรวมไปถึงในเรื่องของความรักนะมีโอกาสที่จะมีความรักที่หวานหอมมีโอกาสที่จะได้ดมดอมในเรื่องของการเงินการทองมีโอกาสเหลือเกินว่าจะมีความร่ำรวยนะรวยทรัพย์รวยสินรวยเงินรวยทองรวยความอุดมสมบูรณ์รวยบุญรวยบารมีรวยกุศลผลบุญรวยเสน่ห์และรวยความรักนั่นเองอืม วาจาจะศักดิ์สิทธิ์วาจาจะทรงเสน่ห์วาจาจะพาให้คุณมีคนมาเปย์วาจาจะทำให้คุณได้เท่เก๋มีโอกาสว่าจะร่ำรวยด้วยโอ้นะ โดยเฉพาะหากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่แล้วเกิดในลัคนาราศีและวันเกิดดังต่อไปนี้ต้องบอกเลยวาจาอานุภาพรุนแรงคูณสิบเท่ากันไปเลยจ้ะอืม ได้แก่คนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์กรกฎเมษกุมตุลและก็พิจิกค่ะและคนที่เกิดในวันอังคาร อาทิตย์พุธศุกร์และก็เสาร์นั่นเองโอ้นะ หกลัคนาราศีค่ะคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้แล้วเกิดในหกลัคนาราศีแล้วก็ห้าวันเกิดตามที่กล่าวไปข้างต้นต้องบอกเลยช่วงนี้นะนาทีทองของชีวิตวาจาของคุณจะมีความศักดิ์สิทธิ์วาจาของคุณจะทรงเสน่ห์ส่งผลนะในเรื่องของการงานก็ดีก็จะทำให้ธุรกิจการงานเนาะต้องบอกเลยวาจาของคุณจะค่อนข้างที่จะมีอานุภาพที่ดีนะทำให้การงานของคุณประสบความสำเร็จไหลลื่นลื่นไหลนะราบรื่นประสบความสำเร็จได้อย่างดีค้าขายวาจาพาทีต้องบอกเลยว่าชักจูงโน้มน้าวใจคนได้ง่ายนำเสนออะไรก็มีโอกาสผ่านประสบความสำเร็จนะคะทำงานอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อสื่อสารโฆษณาประชาสัมพันธ์ต้องบอกเลยช่วงเวลานี้นะวาจาจะดีมีโอกาสค้าขายพูดจาอะไรก็มีคนเชื่อถือนะส่วนในเรื่องของความรักก็ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้จีบใครมีโอกาสจีบติดวาจาหวานหอมนะใครได้ฟังก็ต้องบอกเลยว่าจะรู้สึกชื่นอกชื่นใจมีโอกาสที่จะจีบจีบติดได้โดยไวมีโอกาสเหลือเกินว่าความรักจะสดใสได้ในทันทีโอ้เนาะ ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กันแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย